I'm a hunter. Tracks in the snow and I'm friends with the cold rain and thunder. Frozen to my bones. I'll never get tired of the enemy. Got them both pulled tight in front of me.
ก็เรื่องทั้งหมดมันมีอยู่ว่าฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเดือนนี้ฉันต้องถ่ายแบบกันเยอะขนาดนี้ตั้งแต่อาทิตย์แรกของเดือน มาจนเนี้ยวันสุดท้ายของเดือนเลยก็ยังต้องถ่ายอีกฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ถามว่าบ่นแล้วทำไหมทำซึ่งชุดก็ทำเสร็จแล้ว แต่หน้ายังไม่ได้แต่งเดี๋ยวเราก็จะไปแต่งหน้ากันก่อนเป็นอันดับแรกตามสไตล์ของจอร์เจนะจ๊ะ สำหรับลุคหน้าในวันนี้เราก็จะแต่งไปในโทนสีน้ำตาลนะทุกคน เพราะครั้งนี้มันเป็นชุดราตรีสีดำ ซึ่งอายแชโดว์สีดำเราอ่ะไม่มีเราก็เลยใช้สีที่ใกล้เคียงที่สุดนั่นก็คือสีน้ำตาลนะคะ
Back to the sound, back to the sound.
ถ้านั่งแต่งหน้าจัดเหมือนเหมือนไม่มีที่นั่งแต่งหน้าจริงจังเลยอะ ลงแป้งเราก็จะลงเหมือนเดิมเลยนะทุกคนสีเข้มเป็น contour สำหรับขั้นตอนนี้มันก็อาจจะไม่ใช่ขั้นตอนที่ดีที่สุดนะทุกคนสำหรับการ contour หน้าแบบเนี้ยแต่อย่างน้อยมันก็มีประโยชน์ตรงที่ว่าเราได้ใช้แป้งอีกเบอร์หนึ่งที่เราไม่ค่อยได้ใช้อ่ะทุกคนเอามาใช้ร่วมกันแบบนี้ สำหรับคิ้ววันนี้เราก็จะไปในโทนสีแบบสีดำเลย พาเลตตาในวันนี้เราก็ใช้ของตัวนี้เลยนะคะ
Back to the sound, back to the sound.
ตอนนี้เราก็ติดขนตาแล้วนะคะ นี่เลย ซึ่งก่อนติดขนตาฉันแต่งสีตาแต่งไปแต่งมาดูไม่น่ารอดเลย แต่ติดขนตาแล้วเอ้ยรอดว่ะ คือขนตานำพาทุกอย่างไปบนสู่สวงสวรรค์เลย เดี๋ยวต่อไปเราจะมาปัดมาสคาร่ากัน เราจะยึดคำกล่าวที่ว่าปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง แค่ใช้ไปเถอะเครื่องสำอางอะรีบใช้จะได้รีบหมดจะได้ซื้อใหม่ เพราะพวกนี้ซื้อมาเท่าที่ดูวันหมดอายุก็ใกล้หมดแล้ว แต่ก็ยังไม่มีท่าทางที่จะหมดเลยอะ จริงๆลุคเนี่ยอยากได้ลิปสีนูดแต่ไม่มีสีที่ใกล้เคียงที่สุดก็คืออันนี้ เดี๋ยวเราก็จะใช้อันนี้กัน ลงไฮไลท์กันก่อน finish look
Back to the sound, back to the sound.
และขั้นตอนสุดท้ายอย่างที่ทุกคนรู้ดี เราก็จะเซตแป้งกัน ฉันซื้อสเปรย์น้ำแร่เมื่อไหร่ขั้นตอนนี้ก็จะหายไป ลุคหน้าวันนี้ก็เสร็จแล้วไปดูหน้าเต็มๆกันได้เลยจ้า
Oh, I got lost on the way to you in an orange sky by the ocean blue. Every mile lost, my soul renewed, taken by the sunrise and the golden view.
นี่ชุดที่เราจะใส่ในวันนี้ นี่อันนี้ก็จะเป็นกระโปรงของเราก็มีความติดเลื่อมติดคริสตัลใดๆนะคะ ซึ่งเป็นตัวแรกที่เจทำชุดเลยที่แบบทำแบบนี้ เพราะปกติเวลาเจทำชุดจะมีแต่ผ้าพื้นสีพื้นๆก็เป็นแบบเนี้ย เราไม่ค่อยได้ติดอะไรแบบนี้เพราะเราแบบทำไม่เป็นเนาะ ทุกวันนี้ได้ตัดชุดบ่อยแล้วมีโอกาสเราก็เลยลองลองทำแบบนี้ดูบ้างเผื่อผลงานเราจะดีขึ้น แต่อย่างไรก็ตามเราก็เก็บซิปให้มันเนียนๆหน่อยนะแบบเนี้ย อุบาทมากทุเรศอ่ะ นี่ทุกคนชุดนี้มีถุงมือด้วย นี่ทุกคนตอนนี้เราก็ใส่ชุดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันเลย เย้และแล้วก็มาถึงบทสรุปของคลิปคลิปนี้แล้วนะคะ ซึ่งหลายคนก็จะสงสัยใช่ไหมว่าทำไมต้องตัดชุดนี้จะไปประกวดนางงามเหรอทำไมชุดแบบเหมือนประกวดนางงามจัง ซึ่งเรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อตอนเดือนกุมภาย้ำเดือนกุมภาฉันได้เป็นคณะกรรมการในการประกวดนางงามเวทีหนึ่งซึ่งเป็นการประกวดออนไลน์นะไม่ได้ไปแบบจัดหน้างานเนาะและฉันก็เลยคิดว่า
เราอะชอบตัดชุดตามสถานการณ์ต่างๆใช่ไหมแล้วในการเป็นคณะกรรมการอะเราก็ควรที่จะตัดชุดไหมฉันก็เลยลงมือตัดชุด
แต่ของที่ทำชุดเนี่ยพวกคริสตัลพวกเลื่อมพวกเนี้ยมันมาไม่ทันมาไม่ทันตอนนั้น มันเพิ่งเสร็จเมื่อเดือนที่แล้วเองทุกคน และทีนี้ฉันก็เลยอ่ามันเสร็จเดือนที่แล้วแล้วจะทำยังไงดีอ่ะจะไม่ใส่เลย ก็เสียดายเพราะอุตส่าห์ทำแล้วก็เลยเอามาใส่ในครั้งนี้นะทุกคนก็คือใส่แค่ถ่ายคลิปเท่านั้นก็คือจบแล้วก็ไม่ได้ใส่ไปไหนอีกนั่นแหละทุกคน และชุดนี้ก็ถือว่าเป็นชุดสุดท้ายของในเดือนนี้นะคะทุกคนเดือนหน้ามันก็ยังมีอีกชุดหนึ่งก็ฝากติดตามด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย